พี่น้องนะครับก็ถามเรื่องเล่าของ นะครับ เกี่ยวกับเรื่องระบบเสียงนะครับ ที่ผู้ใหญ่บ้านเคยบอกกับพี่น้องว่า ผมจะแจ้งวันที่1นะครับ วันนี้ก็ได้เวลาที่เราจะมาแจ้งเรื่องระบบเสียงนะครับ ปีนี้ เราก็จะใช้ระบบเสียงนะครับ ระบบเสียงอเมเจอร์นะครับ ตู้เสียงกลางอเมเจอร์แล้วก็ตู้ low นะครับของใช้คำว่าวอเทคนะครับ ที่เป็นแบรนด์มาตรฐานที่ใส่ในหมอลำหลายๆคณะคือกันนะครับ อันนี้แจ้งข่าวพี่น้องเด้อนะครับ แล้วก็สำหรับแบรนด์ตู้เสียงกลางนะครับอเมเจอร์ผมแจ้งข่าวพี่น้องในไลน์นี้ผมใช้อเมเจอร์ พี่น้องหลายๆคณะเพิ่นใส่12ใบ นะครับ พี่น้องจังเห็นหลายๆคณะที่เพิ่นใส่12ใบครับ แต่สาวน้อยแต่ขออนุญาต แต่หมอลำเพชรลำเพลินปากเนาะนะครับ หมอลำเพชรลำเพลินของเราใช้14ใบครับ อันนี้แจ้งข่าวพี่น้องเลย นะครับ14ใบ นะครับ เสียงกลาง ก็บ่ฮู้ว่าหมอลำคณะใดที่เพิ่นใส่อันนี้ขอบ่ได้อุบนะครับ เปิดเลย เปิดให้พี่น้องเพราะว่ามันสิฮอดมือแล้ว เดี๋ยวพี่น้องก็จะได้เห็นแล้วครับอีก นะครับ เร็วๆนี้นะครับว่าเป็นตัวตนแบบไหนนะครับสำหรับรูปแบบ ระบบเสียง ที่เราใช้ในฤดูกาลนี้ร่วมกับ หมอลำเพชรลำเพลินของเรานะครับ แล้วก็จะเป็นรถยกเด้อพี่น้องเด้อ รถยกรถไฮดรอลิกยกขึ้นมานะครับ เสียงกลาง 14 ใบ แล้วก็จะมีตู้ low นะครับสำหรับตู้วอลเทค นะครับ ใช้ลำโพงรุ่นไหน พี่น้องจะมาติดตาม นะครับ ก็เต็มระบบนะครับสำหรับตู้ low นะครับ เต็มรูปแบบเหมือนกัน ฉะนั้นแล้วแจ้งข่าวพี่น้องนะครับ พี่น้องได้ยินบ่น้อผู้ที่เพิ่นถามครับ นะครับ ผู้เพิ่นถามนะครับ ผมตอบเลยนะครับเด้อผมใช้เสียงกลาง 14 ใบ พ่อบ่ครับ 14 ใบเสียงกลางสำหรับอเมเจอร์ในฤดูกาลนี้นะครับ และก็พี่น้องถามเข้ามานะครับ มื้อนี้จะตอบและก็เคลียร์ให้พี่น้องได้ยิน นะครับ กี่นิ้วครับโลโอ้พี่น้องสอนะ พี่น้องจะมาพิสูจน์กันว่าในตู้ใส่ลำโพงเสียงกลางเสียงเบสนะครับ ตัวใดอันนี้ขออนุญาตบาดเข้ามา ผมตอบแล้วว่าผมใช้แบบไหน นะครับ อันนี้ นะครับ จะให้สเปคคอนตัวไหน ตู้ใช้ไม่อัดขนาดไหนสีระบบไหนบ่ นั่นแหละครับ พี่น้องเฮา นะครับ ใครมาทำผู้ใด mix เสียงนะครับสำหรับมือ mix นะครับ จะใช้สำหรับ ทีม mix เสียงก็จะมีของทีมเป็น sound engineer ที่มานำระบบเสียงนะครับ แล้วก็จะใช้ก็คงจะเป็นอินดี้นีโน่นะครับ ประกบคู่ ใช้ลูกชายนะครับ ประกบคู่เลย ไม่ใช่อุบลไซยันเซาครับ อันนี้บอแมน เสียยันเด้อ คือระบบเสียงปีนี้ก็ ผมใส่ระบบเสียงนะครับจากทีมงานนะครับ พี่ชายอะครับใส่คำว่า คนถือว่าเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ที่ลึงแก้นกันครับ ที่ดูแลระบบเสียง นะครับที่ดูแลระบบเสียงให้ตอนนี้คือแจ้งข่าวพี่น้องไปก่อนว่า นะครับสำหรับเพชรลำเพลินของเรา เรา มีทีม sound engineer sound system sound backstage ที่ดูแลระบบเสียงโดยตรงก็คือมาจากนะครับ อำเภอกบินบุรีจังหวัดปราจีนบุรีพี่น้องครับ ใส่เข้ามาสร้างไพ่ปีนี้นะครับก็คง อ้ายเล่า พอดีนะครับเพิ่นกับมีงานของเพิ่น ขออนุญาตบาดคำพี่น้อง FC สร้างไพ่เด้อหักแพงกันคือเก่าครับ หักแพงกันคือเก่าสำหรับสร้างไพ่มงคลสตูดิโอครับเพราะว่าอ้ายเราก็มีภาระหน้าที่หลายอย่างนะครับผมก็เลย ขออนุญาต นะครับใส่เข้ามา <laughs> สีแก้วเศร้า นะครับ
พี่น้องมาตีกองล่างพี่น้องมาตีกอง
ตัวนี้ตัวนี้
เป็นไรพี่น้อง มาฟังหมอลำเพชรลำเพลินมาฟังหมอลำเพชรลำเพลิน
ก็มีรถไฮดรอลิกครับใช้คำว่ามีรถไฮดรอลิก2คันซ้ายขวาครับยก <laughs> พี่น้องติดตามนะครับสำหรับ ระบบ sound ผู้ดูแลเป็น sound engineer ก็คงจะใช้นะครับเพิ่นก็จะมีนะครับมือ mix ประจำแล้วก็ ควบคู่กับลูกชายผมนี่แหละน้องนีโน่